ที่ดูไว้เป็นตัวไหนนะ
ที่เราดูไว้เป็นตัวนี้
มันจำเป็นไหมเราพกผ้าห่มเราไปเองก็ได้ปะ ขออนุญาตถ่าย
โหไม่น่าเชื่อนะการมาช้อปปิ้ง tent ทำให้เหงื่อแตกขนาดนี้ สวัสดีครับ ช่อง GPS KhongKhaow นะครับ วันนี้นะฮะเราจะไป ซื้อเต็นท์นะครับที่ Decathlon นะครับ Decathlon พระราม 2นะครับ พอดีเต็นท์เดิมของเราเนี่ยมันค่อนข้างเล็กเนาะแล้วก็ มันเริ่มเก่าแล้ว มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อเต็นท์ใหม่กันดีกว่านะครับ เพราะว่า ใน ทริปถัดๆไปของเรานะครับ จะใช้เต็นท์นะครับ ซะส่วนใหญ่เลย เนาะ ไปดูกันนะครับว่าเราจะ ได้อะไรมาบ้างนะครับ ซื้ออะไรมาบ้าง ตอนนี้ผมก็กำลังไปรับโบนะครับ ซึ่งตอนนี้โบก็รออยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ก็ไปเจอกันที่ บ้านโบเลยนะครับ ไปฮะ ตอนนี้ <coughs> มารับเรียบร้อยแล้วนะ ไปเจอกันที่ดีแคทลอนนะครับ
ขับรถ
เดี๋ยวก่อนไปนะ ถามก่อนกำตังมาเยอะหรือเปล่าวันนี้
ประมาณ500พอปะ
500 500ได้แค่ค่ากาแฟมั้ง
มาดูว่าเราจะเสียหายกันเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราก็จะมา Upgrade เต็นท์ใหม่นะคะ ให้มันแบบใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนาะเก็บของได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
หลังจากที่เต็นท์จากภูทับเบิกนะคะ เล็กนิดเดียวแล้วก็น้องก็เริ่มจะเก่าแล้ว
ใช่ โดนลมชนนิดหน่อยก็ขาหักแล้ว
ใช่แล้ว
เต็นท์ตัวเดิม
ใช่แล้วก็เรามีแผนว่าจะไปแคมป์ด้วยค่ะ ก็รอดูนะคะว่าเราจะเสียเงินกันเท่าไหร่นะคะ ไปดูกันค่ะไป ตอนนี้เราพาทุกคนเข้ามาดูข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกดูของกันว่า เราจะได้อะไรกลับไปบ้าง ไปดูกันนะ ที่ดูไว้เป็นตัวไหนนะ
ที่เราดูไว้เป็นตัวนี้
อันนี้คือเราเคยมาดูไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนั้นเต็นท์ยังน้อยอยู่เลย เราก็เลยดูเป็นตัวนี้ไว้ ภายในจะเป็นอย่างนี้ ที่ดูไว้ที่เอาตัวนี้เพราะอะไรนะ
มันใหญ่
แล้วก็ข้างในมืดด้วย
ใช่ เออ ใช่ มันมืดแล้วเนี่ย มันเป็น2ชั้นน่ะ ชอบความ 2ชั้น
อ๋อ
เพราะว่าตอนคลิปที่เราไปภูทับเบิกอะ
อืม
ตื่นเช้ามาคือพวกของที่ติดขอบเต็นท์อะเปียกหมดเลย
อืม
มันเป็นชั้นเดียว มันเป็นผ้าร่มชั้นเดียว แต่นี้2ชั้นน่าจะช่วยได้ แล้วก็คิดว่าตอนกลางวันนะฮะ เป็นคนที่ตื่นสายก็
อืม
แสงแดดส่องเข้ามาก็จะไม่ค่อยแสบตาเท่าไหร่
ใช่ เพราะว่ามันมีความทึบมากเลยเนาะไม่
แต่ว่ากังวลแค่เรื่องความร้อนแหละ
โปร่ง
เพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นสีดำอะนะ แล้วก็มันเตี้ยด้วย
เออ
ดูอะไรอยู่ครับ
หมอนเราต้องมีหมอนด้วย แต่นี่ที่มันพอพับแล้วมันจะเล็กได้ประมาณนี้อ่ะ อันนี้คือเล็กสุดเลยค่ะ แต่ว่าเป็นเป่าลม
ต่อลมแล้วอย่างนี้มันจะบาดคอไหมตรงเนี้ย
นั่นน่ะสิ
มันบาดคอ
ไม่รู้อ่ะ ที่เรามีแล้วตั้งแต่คลิปภูทับเบิกทุกคนน่าจะได้ดู
อ่า
ที่เราไปเป่ากัน
ใช่ใช่อันนี้เรามีแล้ว
อันนี้ เรามีแล้วเรียบร้อย
เป็นที่นอนแบบสองคนแบบเป่าลม
แต่นอนสบายมากนะ
ใช่เวลา
แนะนำว่าถ้าเกิดว่าคนที่จะไปแคมป์จริงๆอ่ะถ้าอยากสบายหน่อยก็ซื้อแล้วก็ไปเป่าลมเพราะว่ามันนอนเหมือนนอนบนที่นอนเลย
อืมจริง
ก็สบายระดับหนึ่งดีกว่า
ระดับหนึ่งแต่ว่า ตอนที่ม้วนอ่ะจะหนักนิดนึงเออ
ก็ยาก หนัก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 เลยแหละ
อืมใช่
นี่จะพาไปดูอะไรต่อคะ
ถุงนอน เรา
เราไม่มีถุงนอนแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบกผ้าห่มไปก็ได้
ใช่เราไม่มีถุงนอน มันก็จะไม่เท่ไงมันไม่ได้สายแคมป์ไง
ไม่ อ่ะเหรอ
มันต้องแบบว่าสายแคมป์ต้องแบบต้องมีถุงนอน
ต้องมีถุงนอนใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่ามาแคมป์จริง
เออ 1,800มันจำเป็นไหมเราพกผ้าห่มเราไปเองก็ได้ปะ
ก็ถ้ามีก็เท่อะ
อ๋อ
เท่แล้ว
อยากเท่อีกแล้ว
ไปฮะ
พร้อมแล้วเหรอคะ
ฮะ
เล็งไว้หมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อุ้ย ใช่ ยังไงครับคุณเหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้วอ่ะนี่แค่บอกว่าโซนเต็นท์แค่ตรงนี้นะ
อืมเดินแค่โซนเดียวด้วย
คือเดินไปเดิน เดินไปเดินมาก็คือเหนื่อยแล้วอะ
ใช่ นะ เนี่ยฮะหลังจากที่วิเคราะห์แยกแยะเรียบร้อย tent ตัวนู้น
อืม
5,500ของเดิมที่ตั้งใจว่าจะมาซื้อ ก็
ตัว
มีการเปลี่ยนใจละเพราะว่า
เพราะว่าเรื่องราคาด้วยเพิ่งมันอัพกระโดดจาก4,000
กว่าบาทจำไม่ได้ละ
เออ
4,000เท่าไหร่
แล้วก็เรื่องขนาด
แล้วก็ด้วยขนาดของตอนที่มันเก็บด้วย
อืม ใช่
นี่ซูมให้ดูปึ๊บนี่ตัวนี้ ใหญ่มาก
ขนาดใหญ่กับตัวนี้ที่ขนาดตัวนั้นน่ะ
แต่วันนี้เป็นแบบประกอบอันนั้นมันเป็นแบบเหมือนอัตโนมัติเหมาะการแบบว่าแบกจากในบ้านขึ้นรถแล้วก็จากรถไปกลางอ่ะ
ใกล้ <laughs>
แค่นั้นเลย
ไม่ค่อยเหมาะกับ คุณ เออ จริง ใหญ่มาก
มันเอาไว้หลังรถได้ปะ
ตอนนี้เรากำลังจะเอา tent นะคะไป test ว่าจะสามารถใส่ในรถได้หรือเปล่า
ได้
แต่ถ้ากระเป๋าอีกอะ
เฮ้ยแต่กระเป๋าก็ได้แหละ
เทิร์นได้เหรอ
เคก็ได้คำตอบแล้ว
ได้คำตอบแล้วว่าเราจะเอาตัวนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่เหรอ
เอาตัวนี้
ก็ใช่แหละ
<laughs> อ่ะลองไปดูอีกทีว่าเราจะได้ตัวไหนละกัน
แล้วก็บิดออกนอกตัว
ขอลองพับ tent นะคะ ขออนุญาตถ่าย
เอาแล้วมึงลอง <laughs> มึงลองดึง
มันหนักใช่ไหม
เฮ้ย
เขาทำดูง่ายเนาะ
กดตรงๆเลยครับพี่ถูกต้องอย่างนี้เลย ก็ เอาเลข8ทับกัน
อ่ะ ฝั่งซ้ายบิดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ กดลงไปตรงๆพื้นเลยครับ เป็นเลข8แล้วครับแล้วก็
อ๋อมันก็
ทับไว้ก็ได้ครับตรงกลาง
อึ๊บ
กดลงไปเลยครับ
เออเหมือนจะหัก
กลัวหักมากเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็รัด ตรงนี้แล้วก็ใส่ถุงเลย
อ๋อ เอาตัวนี้แหละเก็บง่ายดิเหรอ
ง่ายเหรอ
มันก็ได้อยู่นะเก็บเป็นอ่ะ
เออต้องลองอีกรอบลองอีกรอบเร็ว
โอ้โห เนี่ยผมก็ติดตรงนี้แหละ
แค่นี้เลย
อ๋อ มันแอบอยู่ข้างใน โหไม่น่าเชื่อนะการมาช้อปปิ้งเต็นท์ทำให้เหงื่อแตกขนาดนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ห้องนอนได้เลยครับ
ง่ายมาก
แปะได้เลย
ฮึบ โอ้โห
โหต้องใช้แรงอยู่นะ
ไปฝึกที่บ้าน
ผมก็
ใช้แรง
<laughs> ได้ก็ต้องอย่างนั้น
ว้าว เก่งมาก
เอากดได้เลยครับ เอาด้านไหนขึ้น
เอาด้านไหนก็ได้ ฮึบ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากพี่โอ้โห ยอดเลยผมตัดสินใจได้แล้ว
เต็นท์สรุปก็ได้ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ มีกาวชีต
กาวชีต
แล้วก็มีหมอน
มีหมอน
ไปดูกันว่าทั้งหมดนี่จะเท่าไหร่
เสียหายเท่าไหร่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ค่าเสียหายนะคะว่าจะเท่าไหร่ <laughs> ลองดูกัน บริการตัวเองไหมหรือว่าจะไปจ่ายที่พนักงาน
บริการตัวเองก็ได้ลองดู
ลองดู การจ่ายเงินก็มี2วิธีนะคะจ่ายเงินด้วยตัวเองกับ จ่ายเงินที่เคาน์เตอร์นะคะ เจ๋งว่า
ปล่อยลงไปได้แล้วไม่เป็นไรครับลูกค้า มันจะไม่นับซ้ำอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ว้าวจ่ายเงินสะดวกมากอ่ะ นี่นะคะ แค่วาง
ว้าว
หยิบสินค้าวางเข้าไปที่นี่นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยแล้วเครื่องก็จะนับให้เองแบบนี้เลยอะ
กาวชีต
สะดวกมากอะ
เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ยังไงดีครับเนี่ย
ก็แค่หย่อนนิดเดียวครับ
นิดเดียวอะ
ใช่ครับได้แบบนี้
เขาจับ
โอเค
อุ้ย
เฮ้ยเขาจับตรงไหนอะ
เรียบร้อยเซลฟี่
เรียบร้อยใช่ค่ะ 6150โอ้
แสดง
ช็อก นี่แค่มาช้อปปิ้งเพื่อที่จะไปแคมปิ้งนะคะ tent ของเราใหญ่กว่าตัวเอาอีก ดูดิ ใส่รถเข็นก็ไม่ได้
ใหญ่กว่าตัวเธออีก
โอเคค่ะ สรุปแล้วเราก็เสียเงินไป 6,150 บาทถ้วนนะคะ กับการซื้อ Upgrade tent ครั้งนี้ นี่ยังไม่รวมอ c เซสซอรี่ที่จะต้องซื้อเพิ่มอีก
ใช่ของเท่ของเท่
เราจะไปไหน เราจะไปแคมป์ที่ไหน อยากให้ทุกคนรอติดตามเรานะคะ ว่าเราจะได้ไปที่ไหนบ้างนะคะ เราจะใช้กับ เงิน 6,150 บาทนี้คุ้มหรือเปล่า ก็ต้องรอดูกัน อยากให้ทุกคนติดตามเรา ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เราจะพาทุกคนไปแคมป์แบบเยอะๆเลย แล้วเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาจริง tent ก็คือเต็มรถแล้วปะ
ใช่ ก็คือกระโปรงกระเป๋านี่คือ
วางได้หรือเปล่า
ได้เราก็แค่นี้แหละ
ก็กระเป๋าวางแล้วก็ turn tent ได้
นี่คือหลังรถเราอุปกรณ์แบบว่า tent หมดเลยนะเนี่ย
แคมป์หมดเลยอะ
เนี่ยแล้วก็องค์เก้าอี้
ขวดนมขวดน้ำก็ใช่นะคะ
ใช่ขวดนมขวดน้ำก็ใช่อันนี้รองเท้านี่ก็ตั้งใจนะตั้งใจไปเตะบอล บนภูเขา
โอ้
รองเท้าเนี่ยอุปกรณ์แคมป์หมดเลย
เตะบอลบนภูเขาด้วย
ใช่ใช่
โอ้
ไปฮะเรียบร้อยโรงเรียนจีน
เรียบร้อยฮะ ไว้เจอว่าไอ้ tent ตัวนี้เราจะได้ไปกางที่ไหนเป็นที่แรก
จะได้กี่ครั้ง
โอเคครับ เบาไหม
เบามาก
อะไรเบาคะ
ตัวเบามากตอนนี้เจ
ทำไมตัวถึงเบาอะคะ
อบินเข้าไปก็ เจอกันนะที่ทริปหน้า